ต่อจากเมื่อวานนะครับที่ผมพาไปชมงานลอยกระทงวันแรกนี้ วันนี้ก็เข้าวันที่สองแล้วนะ ซึ่งจะมีงานการแสดงวัฒนธรรม การระบำลำฟ้อนต่างๆนะก่อนเข้างานด้วยนะครับ รวมถึงประกวดกระทงสวยงามก็เช่นเดียวกันนะ ซึ่งกระทงแต่ละอันเนี่ยดูหรูหราอลังการมากๆเลย ผมจะพาไปชมทีละกระทงนะ ตัวไหนเด็ดๆเอามาให้ชมกันครับ นะ ซึ่งแต่ละกระทงเนี่ยโอ้ใบตองต้องบอกว่าทำเป็นพญานาคกันเลยทีเดียวนะ แบบเศียรพญานาคนี่มาเต็มขอบอกนะ รวมถึงเนี่ยบางกระทงเนี่ยต้องบอกว่า จัดเต็มมากๆเหมือนเอาองค์พระมาตั้งนะ มีองค์อินทร์เสด็จลงมาอยู่ในกระทงกันเลยทีเดียว นะ มีช้างเอราวัณ นะ อยู่บนกระทงก็มีนะ เอาจัดเต็มกันเข้าไป นะ รวมถึงกระทงบางกระทงเนี่ยนะ เอาเขาเรียกอะไรนะ องค์พระมานั่งกันเลยทีเดียว นะ พระเจดีย์กลางน้ำเนี่ยก็เอาลงมาในกระทงเช่นเดียวกัน แล้วตัวที่เด็ดๆนี่ตัวไหนรู้ไหมเนี่ยนะ เอาช้างเอราวัณมาแล้วเนี่ย ตัวเด็ดเลยก็คือเอาหอชมเมืองปราการนะ หอเมืองสมุทรปราการเนี่ยมาไว้ในกระทงนะ อันนี้เขาเรียกว่าเนี่ยน่าจะเป็นปลาอานนท์ นะที่พลิกโลก นะ เอาไว้กับองค์พระพุทธรูป นะ อันนี้เดี๋ยวอันต่อไปไปดูอันต่อไปนี่หอชมเมืองปราการ เห็นไหมเอามาไว้บนกระทงนี่เป็นความคิดสร้างสรรค์นะ อย่างที่บอกไปยังมีซุ้มอยู่นะครับผมนะ เราจะมาถ่ายรูปกันสาวๆชอบนะ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสาวๆเยอะมากเลยนะ รวมถึงกระทงเนี่ยเขาเรียกกระทง รักสุขภาพนะ เป็นขนมปังก็มี แล้วแต่เราเลือกสรรเลือกซื้อกันไปลอยกระทงนะครับนะ นี่ไปดูการลอยกระทงกันนะ ลอยกระทงที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยต้องบอกว่าลอยผ่านรางนะครับผมนะ หย่อนลงรางไปคงจะ ลงไปลอยเองไม่ได้นะ อยู่ในท่าน้ำนะครับผมนะ เพราะนั้นเราต้องลงรางลงไปแล้วให้ไปกับสายน้ำแม่น้ำเจ้าพระยานะ รวมถึงการแสดงวัฒนธรรมนี่ ต้องบอกว่าการโชว์ดีๆมีเยอะครับผมนะ ตัวเด็ดที่สุดที่ผมรอคอยก็คือชมพลุนะ ไปดูพลุกันสักหน่อยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระหลังเส้นเหลือง พร้อมกับหลีกทางให้ผู้โดยสารในขบวนรถออกก่อน ขอบคุณค่ะ Attention! Please queue up behind the yellow line as indicated and allow other passengers to exit the train first. Thank you.
เป็นไงครับผมพลุสวยไหมครับผมนะนั่นแหละครับผมนะแล้วผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนครับ Go to K ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ